อันสานธุชนวุตบริษัททหลายวันนี้ตรงกับวันที่16สิงหาคม2533เป็นการบันทึกหนังสืออันเล่นเล่นที่18การบันทึกที่ไม่ติดต่อกันก็นเพราะว่าอาการป่วยทางร่างกายยังมีมากเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้และตอนนี้ จะเว้นเรื่องการทุดลงไว้ก่อนเอาเรื่องปัจจุบันมาคุยกันก่อนเืรอว,ว่าเมื่อวันที่12สิงหาคม2533เป็นวันเป็นวันเฉลิมของสมเด็จพระบรมราชินีนาถวันนั้นน่มีโอกาสเข้าไปในพระชฐานตามที่พระองค์เคยมีมนมาตั้งแต่พศสองพรอสิ แล้วก็มาเว้นตัสองสามปีเพราะป่วยมากเข้าไม่ได้ตอนหลังนี่ก็มาสามปีติดต่อกันเข้าเขาเขาก็เข้าไปในวังอยู่เสมอตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทอยากจะทราบว่าเวลาที่พระเข้าไปในวังทำอะไรกันบ้างแลามีอะไรเป็นที่น่าคิดบ้างแต่ความจริงถ้าหากว่าบรรดาท่านทั้งหลายที่เคย ที่เคยเข้าไปในงานเฉลิมพระองค์สมเด็จพระรมราชินีนาถ <c oughs> <c oughs> ก็จะมีความรู้สึกว่าไม่มีอะไรมากเป็นของธรมธรมดาธรรมดาเพราะว่าทั้งนี้ทั้งสองพระองค์คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ดีสมเด็จพระรมราชินีนายก็ดีทรงไม่ทรงถือพระองค์เลยเห็นว่าทุกคนเป็นกันเองเสมอ แต่ว่าสำหรับพระอาตมาก็จะเล่าเรื่องของอาตมาให้ฟังเมื่อถึงวันเฉลิมจริงๆเดินทางไปจากวัดตั้งแต่วันที่ 11, สิบเอ็ดสิงหาคมพศสองพหาอยสามิบสาเพราะร่างกายไม่ดีเมื่อเข้าไปถึงแพ้จิงแพแพย์จิงโฉมสีะอะไรเนี่ยนึกไม่ออกแล้ว เธอก็มาให้น้ำเกลือและให้ยานอนหลับเพราตกกลางคืนก็คุยกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทท่านทั้งหลายที่มา <c oughs> อาศัยที่มีเจตนาเป็นมหากูุสลต่างคนต่างก็ทำบุญกันบ้างถวายสังฆทานกันบ้างอพอวันรุ่งขึ้นจะเข้าวังก็มาคิดในใจว่าเวลาที่เข้าวังจริงๆ ตามหมายก็เป็นการที่ทางจังหวัดนิมนต์มา <c oughs> ให้เดินทางเข้าถึงวังเวลาสิบห้านาฬิกาแล้วขึ้นไปที่เพลินั่งทักษิณมหาภัยสารเพลินั่งภัยสารทักษิณเวลาสิบหกนาฬิกาหลังจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระบรมราชินีนาถเจะเิญเดจมาถ้าก็เวลานั้นบรรดาท่านพระบริษัท เวลาสิบหกนาิกาถึงเวลาสิบเก้านาฬิกาเป็นเวลาที่อาตมาท้องถ่ายเป็นปกติเวลานั้นแล้วมันก็จะถ่ายหลายๆครั้งตั้งแต่สิบหกนาฬิกาถึงสิบเก้านาฬิกาในอย่างน้อยท้องจะถ่ายสามครั้งถ้าเข้าไปในวังต้องถ่ายแบบนั้นก็เห็นจะลำบากมาก ท่านี้เพราะว่าการเข้าออกกลาบากส้มก็มีน้อยคนก็มีมากก็ต้องหาทางยับยั้งการขับถ่ายวันนั้นทั้งวันยาที่เนื่องในการขับถ่ายทั้งหมดงดแล้วก็ฉันกาแฟขนาดแก่ๆเข้าไปทั้งสามถ้วย <c oughs> อก่อนจะเดินทางไปจากบ้านจยากมเสริมไปพรกที่บ้านจะากมเสริมซอยายลมก่อนจะไปบ้านจยกลมเสริมก็ฉันไปหนึ่งถ้วยก่อนจะเข้าในวังมารถเข้าไปในวังแล้วก็ฉันอีกสองถ้วยกาแฟแก่จัดก็เลยกลายเป็นคนเมากาแฟไปโดยงงไปงงมาความจิงขาไม่ดีมานานแล้ว ทางเขาไม่ดีมันเดินจะล้มเดี๋ยวเข้าไปในวังถือไม่เท่าเขาก็บอกไม่ถือถ้าถือไม่เท่าเข้าไปก็อาจจะถือเป็นประเพณีว่าอาจจะถือว่าเป็นอาวุธก็ได้ก็ต้องไม่ถือมันลงจากรถก็มีเจ้าหน้าที่สนักพระราชวังหรือกรมการศาสนาก,ก็ไม่ทราบอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่สนับพระราชวัง มาถึงก็มารับพัดแล้วก็นำไปตั้งให้แล้วก็นำไปที่พักที่เต้นข้างพระที่นั่งจกักรพัรพิมานเมื่อเข้าไปถึงแล้วก็ปรากฏว่ามีพระอยู่หลายองค์เมื่อเดินเข้าไปดูพระที่รู้จักก็ไม่ค่อยจะมีส่วนใหญ่ก็เป็นพระราชาคณะเห็นอาจารย์สุข กอาจารย์สมชัยวัดเขาสุกกิมท่านนั่งอยู่ด้านหลังคิดว่าจะไปนั่งกับท่านก็พอดีผ่านท่านเจ้าคุณราชรัตนโมรีวัดเจ้าแจ่มฟ้าเอตมาเรียกว่าหลวงพี่เจ๊กองค์นี้มีบุญคุณออตมามากสงเคราะห์ทุกอย่างมีทุกทุกอย่างช่วยเหลือด้วยการทั้งปวง จะยากจะลำบากเพียงใดก็ตามช่วยเหลือตลอดเวลา <c oughs> ท่านเรียกให้นั่งก็เลยนั่งคุยกับท่านไปที่สนิทสนมกันเพราะว่าท่านเป็นผู้มีคุณด้วยและท่านเองท่านก็วางตัวเสมอกันท่านไม่ถือว่าท่านเป็นใครเ <c oughs> มื่อนั่งคุยกันอยู่สักครู่หนึ่งก็มีเจ้าหน้าที่มาถามพระว่าองค์ไหนจะเข้าห้องน้าบ้าง ก็ท่านจาคุณท่านก็ไปเข้าห้องน้ําไปได้วยกันหลายองค์อาตมาไม่ต้องเข้าเพราะปิดทางระบายไว้แล้วนั่นคือกาแฟไอ้กาแฟเนี่ยไม่เคยฉันตามมติเขาจะคิดว่าอามานี่เคร่งครัดมัธยัตตามดื่มต่างๆก็ไม่ฉันกาแฟก็ไม่ฉัน้วโอ้จริงก็ไม่ฉันที่ไม่ฉันก็เพราะว่ามันเป็นภัยกับท้องความจริงไม่ใช่เคร่งครัดมัธยัต เมื่อชงกาแฟหรือน้ำชาไปแล้วท้องจะโผกแต่วันนั้นมีความจำเป็นต้องให้ท้องโผกมันก็เมากาแฟเดินนั่งยืนงงเงงงงเงงไปตามไปตางๆมามานี่เวลาคุยเวลานี้ก็กำลังป่วยเหมือนกันอาการยังไม่ฟื้นเมื่อถึงเวลาสักครู่หนึ่งก็มีเจ้าหน้าที่มาเรียก อันดับแรกก็เรียกพระราชพรมยานเป็นองค์ที่เข้าไปองค์แรกพอเข้าไปถึงก็ไปนั่งพนักข้างหน้าอ,อาสนะข้างหน้าแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้สังเกตด,ดูพัดว่าพัดไปจำตัวในเจ้าหน้าที่เขาวางไว้ถูกต้องหรือไม่ไม่ทราบตามโมติเขาเคยวางไม่ผิดเพราะพัดไฝ่วิปัสนาธุระนี่พัดสีขาว ก็ถือว่าที่นั่งเป็นสําคัญไปถึงก็นั่งต่อมาที่นั่งอันทสองก็จะคุณมหานายกท่านเจ้าคุณน,นี้ก็เป็นพระที่มีนิสัยดีมากมีการอบอ้อมอรีดีมากเ่านเป็นพระราชขวารเขาสมเด็จพระสังฆราชบ <c oughs> <c oughs> ้านเดิมอยู่กำแพงแสนจังหวัดนครปฐมตั้งแต่ไปรับเลื่อนสมณศักดิ์ร่วมกัน รู้สึกว่าท่านคุยไปที่ถูกใจอัธยาศัยดีเรียบร้อยแล้วก็มีความเมตตามเมตตาอารีถ้าถามว่าท่านเป็นธรรมยุทธมหานิกายก็ต้องตอบว่าท่านเป็นธรรมยุทธ <c oughs> ถ้าถามว่าธรรมาเป็นมหานิกายทําไมเข้ากับมหาธรรมยุทธได้ง่ายอารมก็ถือว่าจะเป็นมหานิกายก็ตามมหาธรรมยุทธก็ตามอาตมาไม่ถือคณะเป็นสําคัญ ถือจะส่วนบุคคลเป็นสำคัญเ <c> ม <oughs> ื่อท่านดีเราก็ดีตอบและท่านก็ดีจริงๆไม่ใช่ดีน้อยแล้วก็ดีมากด้วยเมตตาประณีมากช่วยเราครับประคระองเวลาเดินทุกอย่างเราเดินจะล้มท่านเดินตามไปท่านประคองให้จับแขนพยุงตัวไว้ไม่หลุดไม่ลม้มถ้าเอานี้น้าไหวหน้าบูชา สมศักดิ์ศรีกับความเป็นพระจริงๆก็ไปนว่งคุยกันต่อไปหลังจากนั่งเสร็จก็ไม่รู้จะทำอะไรยังไม่ถึงเวลาสวดมนต์กาแฟมันกวนทำให้ประสาทมึนงงก็เลยนั่งหลับตาภาวนาดีกว่า ตอนภาวนาก็คิดว่าเราจะภาวนาบทไหนดีคำภาวนานี่ใช้ได้ทุกบททุกอย่างอะไรก็ได้จับก้นมามันก็เป็นเหตุเป็นผลหมดและมัมก็มีผลเสมอกันหมดเพราะขึ้นอยู่กับก,บกำลังใจแต่ถ้าว่าก่อนที่จะภาวนาก็ดีเสียงพระคำว่าเสียงพระบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นเสียงที่ก้องมาจากอากาศ เพราะว่าภาวนาบทนี้จะเป็นที่ปลอดภัยของพระมหากษัตริย์พระบรมราชนินีนาถและลระรกเจ้าดุกเธอทั้งหลาย <c oughs> ให้ภาวนาบทนี้เรื่อยไปเป็นปกติตลอดงานก็ใช้คำภาวนาบทนั้นถ้าถามว่าคำาวนาบทนั้นว่าอย่างไงก็ขอไม่ตอบเพราะว่าพระบอกเฉพาะองค์ ก็ความจริงก็เป็นบทภาวนาที่มีคนรู้จักกันมากๆแล้วก็ขึ้นกับจิตใจเมื่อจับอนาปานุสติกรรมฐานกับลมให้ใจเข้าออกขอโทษอนาปาคือลมให้ใจเข้าออกเขาภาวนาทําไปเรื่อยๆจิตจะเริ่มเป็นสุขแล้วขอย้อนหลังไปนิดหนึ่งว่าที่เต็นที่พัก ข้างพระที่นั่งอ,อัมจักรพดิมานที่นั่นมีทั้งน้ำมีทั้งมีทั้งหมากมีทั้งกระโถนพอมาที่นั่งจริงๆปรากฏว่าปีนี้ไม่มีกระโถนไม่มีหมากทุกปีเคยมีอันนี้เห็นจะเป็นระเบียบที่ยังมีคำสั่งมาใหม่าะคนเป็นเจ้าหน้าที่สั่งไม่ใช่ไปจะอยู่หัวสั่ง <c oughs> ก็วเวลาอยากน้ํามันก็เลยยังไม่ไม่มีน้าแดกกินเวลาอยากจะเว้นน้ำลายน้าหมากก็มันมีจะเว้นก็ไม่เป็นไรก็เกลืนขณะที่นั่งภาวนาไปพราจิตเริ่มเป็นศุกก็ไม่ได้คิดไม่ได้กําหนดไม่ได้ไม่ได้อะไรทั้งหมดไม่ได้คาดไม่ได้ฝันไม่ได้คิดไม่ได้ตั้งใจอะไรทั้งหมดเห็นเทวดาองค์หนึ่ง มีสภาพแจ่มใสมากเห็นชัดเจนมากเหมือนกับเราเห็นกันเวลากลางวันอากาศเที่ยงมีรูปร่างพึงผายสง่างามมากเครื่องทรงเป็นทองคำทั้งหมดและแผวพราวพระดิพิรก็คิดว่าเป็นพรหมถ้าดูแล้วสภาวพของท่านคล้ายพรหมถามว่าท่านเป็นพรหมชั้นไหน ท่านก็นบอกว่าผมอยู่ชั้นปรานิมิตวสวัสดีครับก็ยังไม่แน่ใจว่าชั้นปรานิมิตวสวสดีนี่มันเป็นสวรรค์แต่ว่าท่านองค์นี้ลักษณะท่าทางของท่านเป็นพรหมก็ถามท่านว่าท่านเป็นพรหมชั้นไหนท่านก็ตอบว่าท่านอยู่ชั้นปรานิมิตวสวัสดีมองไปข้างหลังเห็นพระสยามเทวาธิราชไม่รู้จะนับยังไงแน่นขนาดไปหมดในอากาศ นี่พระไปอำนาจปุญญาดิการเขาเพ่พระบาทสมเด็จเจ้หาหัวก็พระสมเด็จพระบรมราชินีนาฏถ้าสยามเทวทิราชเต็มเพิ่ก็ถามท่านเทวดาองค์นั้นว่าท่านมีหนา้าที่อย่างไงท่านก็ถามว่าเวลาที่นั่นท่านนั่งภาวนาท่านนักว่อย่างไงก็ตอบว่าการมาคราวนี้ก่อนจะมามีความรู้สึกอย่างหนึ่ง ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ดีสมเด็จพระบรมราชินีนาถก็ดีมีคนคิดปองร้ายในท่านด้วยวิธีการที่แยบยลที่คนคาดไม่ถึงก็อยากจะให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็สมเด็จพระบรมราชินีนาถปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายเหล่านั้นพระพระองค์มีบุญบาปบุญญาธิการมากและมีพระเมตตาพระกรุณากรบมดาประชาชนมาก ย่าที่จะมหาพระมหาอาาสตัตปฏิบัติได้อย่างนี้ทรงเหน็ดเหนื่อยทุกอย่างเพื่อประชาชนทำทุกอย่างเพื่อความเจริญของวระเทศชาติทำทุกอย่างเพื่อบ,บุคคลในชาติปลอดภัยจากภัยสงครามและทำทุกอย่างเพื่อความสนันติสุขศเพื่อความสามัคคีเพื่อความอยู่ดีกินดีของประชาชนเมื่อตอบท่านอย่างนั้นท่านก็บอกว่า ผมก็คนนั่นแหละที่มีหน้าที่ป้องกันพระบาทสมเด็จเจ้าหัวก็สมเด็จพระบรมราชินีนาถก็ถามได้ว่าท่านป้องกันองค์เดียวหรือท่านก็ตอบว่าเวลาท่านนึกท่าน,นึกถนนึงไข็เลยบอกว่านึกถึงหัวหน้าความจริงพระสยามเทวาธิราชเ,เห็นวันไหนปีแล้วก็ไม่ทราบว่าองค์ไหนที่เป็นหัวหน้าควบคุมความเป็นอยู่ ความปลอดภัยของพระบาทเมจหัอก็พระบรมราชินีนาถท่านบอกว่าในเมื่อท่านคิดถึงหัวหน้าก็ผมนี่ยังไงล่ะหัวหน้าก็มาใกล้ท่านานจริงถท่านมานั่งขงห,หน้าคุยใกล้ชิดมากถามย้ำอีกทีว่าท่านเป็นพรหมชั้นไหนท่านบอกว่าผมบอกท่านแล้วว่าผมอยู่ชั้นประนิมิตวัสวัสดีเป็นสวรรค์ชั้นทีห่หก ก็พอดีเวลานั้นท่านสมามพอดีพรมท่าน,ท,าน,ท,านท่านลงมานั่งข้างขวาของเทวดาองค์นั้นท่านซซน์นอตมาเมื่อท่านสมามพอดีพรมมาก็ถามว่าพระบาทสมเด็จเจ้าหัวก็สมเด็จพระรมราชินีนาถจะทรงปลอดภัยจากข่าวทั้งหลายไหมเพราะข่าวทั้งหลายเขามีมาหลายประการ แต่ว,ว่าข่าวที่แนบเนียนที่จะต้องการสังหารพระบาทเจ,จ้าชิวเท่ากับสมเด็จพระบรมราชินีนาถที่แนบเนียนจริงๆมีอย่างหนึ่งท่านไม่ขอพูดในที่นี้ <c oughs> ท่านสมบูรีพรมได้กบอกว่าไม่เป็นไรทั้งสองพระองค์จะปลอดภัยเ็มองไปที่พระเทวดาอ์นั้นถามท่านสมบดีพรมว่าท่านองค์นี้เนี่ยเป็นพรมหรือเป็นเทวดา ท่านธรรมดีพระองค์ก็บอกว่าองค์นี้เป็นเทวดาไม่ใช่เป็นพรหมก็พอดีพระอินทร์ท่านมาพอดีมานั่งกลางท <c oughs> ่านบอกองค์นี้ไม่ใช่พรหมเป็นเทวดาเนื้อเหมือนผมถ้าสังเกตเนื้อพรหมกับเนื้อเทวดาเนี่ยไม่เหมือนกันเนื้อเนื้อของเทวดาเหมือนกับเนื้อที่มีผิวใส <c oughs> บางๆแต่เนื้อของพรหมเหมือนกับเนื้อแก้วเมื่อดูแล้วก็เหมือนกันจริงๆ เนื้อของท่านสามปีิพรมเหมือนแก้วเนื้อพระอินทร์กับเนื้อเทวดาโอ,อ์นั้นก็เป็นเนื้อเหมือนเนื้อเทวดาไม่ใช่ไม่หยาบเหมือนเนื้อคน <c oughs> เนื้อสวยสดงดงามก็เป็นว่าเข้าใจว่าท่านเป็นเทวดาเช่นประนิจริงเพราะว่าแต่งตัวเครื่องทรงคล้ายกับพรมมาก <c oughs> เรืรดบปารดาก็เหมือนพรม หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายในเมื่อทราบว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้ยายอยู่หัวสมเด็จพระบรมราชินีนาถจ,จะปลอดภัยจากอันตรายตามข่าวที่เขาพูดกันก็มีความดีใจที่ท่านถามท่านท้าทมหาท่านสามบดีพรมว่าตามธรรมดาวันงานของสมเด็จพระบรมราชินีนี่พระติดฝนทุกปี พอสวดวนไปได้ครึ่งหนึ่งก็ตามแล้วบางทีก็ตอนให้พรถวายพรฝนตกหนักขนาดจะออกไม่ไหวถ้าบอกไม่ปีนี้ไม่เป็นไรฝนไม่ตกจะตกตอนดึกเพราะเขาขอไว้ถ้าเขาไม่ขอไว้ก็ตกเหมือนกันเพราะฝนตกเพราะอำนาจบุญญาธิการของท่านทั้งสองพระองค์และเทวดามามากพรมมมา,มาก หลังจากนั้นบรรดาท่านพุทธบาตสัท์ก็ถึงเวลาที่พระบาทสมเด็จเจ้าหัวพระเสด็จมาถ้าจะมาก็ไม่ได้ลืมตานั่งภาวนาเรื่อยไปคุยกับเทวดาไปตามเรื่องตาราวแต่คุยอย่างไม่เคยมีสาระแต่คุยเรื่องอะไรมั่ง,งฟังมันจะยาวเกินไปเมื่อพระบาทสมเด็จเจ้าหัวทรงบูชาที่ต่างๆเสร็จ ก็ได้ยินเสียงมายังพันเตได้ยินเสียงอารัตนาพระบริตเป็นนั้นว่าเวลานี้ถึงเวลาสดมนแล้วก็ลืมตาขึ้นมาเอาสายสินส่งให้ท่านยาคุณมหานายกปลายขวาของสมเด็จพระสังฆราชท่านก็ส่งต่อไปนั่งกัสามแถวอาจจะมานีนก็ทตัญญยาคุณมหานายกจะนั่งแถวไหน แต่ว่าเรือออกมาทั้งนั่งแถวในแต่ไม่มีใครบงังหน้าเขาตั้งให้เลือออกมาเมื่อถึงเวลาสวดมนต์ก็สวดไหวมัง่งไม่ไหวมัง่งบรรดาท่านพทระตถาคตร่างกายมันเหนื่อยเหลือเกินมันเพลียแล้วก็มันเหนื่อยมากก็สวดตามที่ะพึงสวดได้เมื <c oughs> ่อสวดมนต์จบก็ได้ยินเสียงอาราธนาศิน สมเด็จพระสังฆราชให้ศินเสร็จสมเด็จพระสังฆราชก็แสดงว่าธรรมเทศนาสมเด็จพระสังฆราชแสดงว่าธรรมเทศนาใช้เวลาประมาณยี่สิบห้านาทีจบหลังจากนั้นก็เป็นเวลาเจริญกรรมฐานของพระทั้งหมดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระอรมราชินีนาก็เจริญกรรมฐานด้วย อาตมาก็ทําตามปกติตอนนี้เห็นพระสยามเทวาธิราชเข้ามาใกล้มากทุกองค์ท่านมองหน้าท่านก็ยิ้มจําได้หลายองค์รู้จักกันนี่ใครหาโอทออิมโนสธรรมก็เชิญนะมาขอมีจริงความจริงเป็นพระไม่น่าจะมีอะไรหนักในเรื่องนี้ศีนสมาธิปัญญาย่อมเป็นของปกติของพระอยู่แล้ว ในแต่บรรด่งอวมาอวะอักล่าวหาว่าโอ,อ,อ,อตุลิมนุสธรรมก็ไม่หนักใจเพราะอะไรเพราะทำได้ถ้าทำได้มาตั้งแต่พรรษาแรกไม่มีอะไรหนักใจเมื่อถึงเวลาเครื่งองช็วองได้ยินสัญญาณปรากฏเลิกหลังจากนั้นก็พระบาทสมเด็จือโวก็สนัเด็จพระราชนินาา ก็ถวายหยทรายกัคณะพระในกรุงเทพแถวโน้นโดยคนละด้านด้านเดียามายอยู่ก็ผสมกันพระในกรุงเทพด้วยพระบรรณอกด้วยหลายสิบองค์แต่ชุดนี้ต้องเดินไปรับทายทานนจถวส้เด็จพระบรมบราชินีนาถถ้าไม่ตั้งอยู่ระหว่างพระที่นั่งจักรพรรดิจกัจกรพรรดิมานกับไปสารทักษิณต้องเดินไป ตอนลุกเดินไปตอนนี้ถ้ามาเล็กผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านนี้จำหน้าได้ทุกเที่ยวตรงคบท่านแต่บังเอิญไม่รู้จักชื่อเห็นเห็นว่าเดินซกเ,เดินโซเซจึงเดืช่วยประคองจับแขนไปให้พอถึงใกล้สมเด็จพระราราชินีนหน้าท่านก็ปล่อยพอเข้ามาถึงใกล้สมเด็จพระรามาชินีหน้าท่านยกมือไหว้ท่านก็ยิ้มถ,ถามว่าเป็นคุณเจ้าเจ้าคะ อาการป่วยไข้เป็นไงบ้างก็ก็ถวายพระพรใเวลานี้อาการดีขึ้นมากแล้วดีกว่าเก่าแล้วท่านก็ทรงตัดอะไรอีกสองสามคำอาตมาก็ไม่อยากจะยืนนานนักทั้งนี้เพราะว่ามันจะล้มก็ลาท่านกลับออกมาเข้าที่พอจะเข้าที่กับรากว่าท่ามหาเล็กผู้ใหญ่ท่านนั้นท่านก็บระคองมาจนถางถึงถึงที่ที่นั่งที่นั่ง หลังจากนั้นมาก็เป็นเวลาถวายพรพิาธายถาสพีเป็นหน้าที่ของพระผู้ใหญ่คือสมเด็จพระสังฆราชและพระทั้งหมดก็รับตอนนี้ต้องใช้พัดพอหยิบพัดขึ้นมาก็ปรากฏพัดผิดพัดพัดก็อาตมาเนีเป็นพัดช,ชั้นราชสีขาวแต่ไม่ไม่มีดินดำ พระดินดำนั้นถูกเปลี่ยนไปแล้วคือมาเป็นพระระาชาในชันสามันดินดำแต่พระที่มาถือวันนั้นเป็นพระที่เขาปักขึ้นก้างหลังเป็นพรดมีดินดำก็แปลกใจนี่ว่าพระของเรามันขาวล้วนเนี่ยมันทำไมไกลายเป็นดินดำมีดินดำขึ้นมาได้ดินด้านก่อนนึกในใจว่าคงจะเปลี่ยนกับใครคนใดคนหนึ่งเจ้าหน้าที่เขาเจ้าหน้าที่ที่พรดรับพรดมาเขาจะปักที่ผิด แต่ก็ไม่เป็นไรก็คงจะตามกันได้ถ้าตามกันไม่ได้ถ้าถึงเวลาจะเปลี่ยนพระก็เอาไปเปลี่ยนเฉยๆแบบนั้นแหละบอกผมเป็นอย่างนี้ถ้าเขาไม่เอาก็ต้องทําชําระหนี้สามหมื่นหกพันบาทก็ยังไม่ทราบว่าพระเล็มน,นั้นตกอยู่กับพระองค์ไหนเข้าใจว่าไม่ชาคงจะกลับมาที่เดิมเพราะพระย่อมเป็นพระ อีบระการหนึ่งชั้นแรกกัชั้นสามันไม่เหมือนกันนี่ตอนนี้หลังจากยะถาสัพพีเสร็จตอนลุกกลับท่านยจะคุณมหานายกท่านดีจริงๆท่านก็ลุกขึ้นพร้อมกันจับแขนประคองมาเรื่อยมาจนั้งออกประตูจนั้งถึงร้อยเอกิติเข,ข้าไปรับพระปรับพัดและประคองแทนท่านยจะคุณมหานายกหึงปล่อย ท่านบันดาญาตโยมพุทธบริษัททั้งหลายท่านเจาคุณมหาหนายกประหลายขวาขาอส,ส,สมดต่สมเด็จพระสังฆราชหากว่าท่านรู้จักื่อพบเห็นแลวไหว้ได้เต็มที่เลยพระองค์นี้เป็นพระที่มีความดีมีความเมตตาปราณีและสงเคราะห์พระแก่ดีมากท่านพูดจาปราศัยก็ดีพรากระดัสงคราวมาคราวเลื่อนธรรมศัสต์พร้รอมกัน ท่านก็คุยดีท่านบอกว่าท่านเป็นคนกำแพงแสนแล้วคราวนี้ก็คุยดีไม่คุยดีที่เฉลยว่วงจะล้มซีกด้วยอย่างนี้หายากมีแต่ว่าเท่าต่างคนต่างไปกันไอ้เรามันคนเดินเดินไม่เคยไหวนี่ความแก่ขคคึ้นคลายข้ามามากมาก็แหวมเดินออกมาเมื่อขณะที่เดินออกมาแล้วก็เจอเจอ้าหนะ้าตรวการภาคพอออ่อประตูพอนุกกระดักถ่ายภาพพินัน ถตาถึงเจ้านัดตัวการภาคสามจะเจอคุณเทพโสพลวัดโพก็ยืนเกาะแขนท่านบอกให้พนุษย์ไทยข้างหนึ่งท่านเจ้าน้าเผ่านี้ก็เป็นพระดีทันดีเป็นพระเข้าถึงคนอรมบดดาท่านพุทธสาสนิกชนหลังจากนั้นก็ขึ้นรถแล้วก็เดินทางกลับ <c oughs> การไปวันนั้นก็มีจ่าปัญญาเจ้าของรถเบนที่ถวาัตมากะบ,บังเอืญนซาปัญญา สองคนแล้วก็มก็มีลูกสาวอีกคนหนึ่งตามไปด้วยเข้าไปด้านในไม่ได้เราอยู่ด้านนอกครั้นี้ก็เดินเที่ยวชมพระราชฐานถ่ายภาพกันโมฟิลมสองม้วนหมดเรียบร้อยเพราะว่าบาังเอิญพัญญาปัญญาจากปัญญาแท่แต่งตัวคล้ายๆกับาชาววังไปที่ไหนก็รู้สึกว่าจะเข้าสะดวกที่นั่น แต่ไปที่แห่งหนึ่งเธออยากน้ําฐานที่แถวเข้าไปได้ไหมเขาบอกเข้าได้แต่ออกไม่ได้เธอก็เลยไม่เข้าก็เลยได้ถ่ายภาพกันไปเป็นว่ากลับมาถึงบ้านจะคงมเสริมประมาณสองทุ่มก็ให้แพทย์หญิงโฉมสีและเสริมสีอะไรก็ไม่รู้นึกไม่ออกแล้วเมียหมอเจโรนี่ไอหญิงนี่นึกเชื่อไม่ออกมาให้ยานอนหลับ เวลาสองทุ่มแตเสร็จเวลาสี่ทุ่มก็ตื่นขึ้นเริ่มถ่ายมันก็ทยอยถ่ายทีน้อยๆหลังจากสี่ทุ่มแล้วก็ไม่เคยหลับเลยตลอดคืนเดยนับวันดาท่านพุทธบริษัทเรื่องเข้าวังก็จบแค่นี้ก็หมดเวลาพอดีเขาีีความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแต่บรรดาท่านพระธศาสนิกชนก็รับฟังทุกท่านสวัสดี